เทศบาลตำบลควนเนียง ภายใต้การบริหารงานโดย นายสุภกิจพงษ์อักษร นายกเทศมนตรีตำบลควนเนียง ขอรายงานผลการดำเนินงานของเทศบาลตำบลควนเนียง ในรอบเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ วันที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลควนเนียง จัดโครงการพัฒนาศักยภาพชีวิตผู้สูงอายุในเขตเทศบาลตำบลควนเนียง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุรู้สึกมีคุณค่าในตนเอง และใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข และสนับสนุนการส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรมผู้สูงอายุ ให้มีความรู้ความสามารถ ปฏิบัติศาสนพิธีที่ถูกต้องเรียบร้อย งดงาม โดยมีพระครูสิริยานวิมล เจ้าอาวาสวัดเกาะบกรัตนาราม บรรยายในหัวข้อ งานพิธีการและศาสนพิธี ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราชินีเทศบาลตำบลควนเนียง และร่วมกิจกรรมเรียนรู้ตลอดชีวิตนั่งรถไฟ ตามรอยหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ เพื่อเสริมสร้างความรู้ประสบการณ์ และสนับสนุนการส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรมผู้สูงอายุ ทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกมีคุณค่าในตนเอง และใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข วันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลควนเนียงร่วมงานสืบสานอัตลักษณ์เมืองสงขลา งานวันสงขลา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคนสงขลา คนต้นแบบ เทศบาลตำบลควนเนียง ได้คัดเลือกนางฤดีจุนนิน รองนายกเทศมนตรีตำบลควนเนียง เป็นบุคคลต้นแบบ รับมอบเกียรติบัตรคนสงขลาคนต้นแบบจากนายสมนึกพรหมเขียว ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา และเทศบาลตำบลควนเนียงได้นำน้ำแข็งขูดของดีอำเภอควนเนียง รวมสืบทอดน้ำแข็งขูดควนเนียง ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ที่คงอยู่กับตลาดควนเนียงมาช้านาน ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสงขลา อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา วันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเทศบาลตำบลควนเนียง ประชุมเตรียมความพร้อมการจัดทำซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห หกสิบเจ็ด และแนวทางการปลูกต้นทองอุไร เพื่อรองรับการเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกม ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลตำบลควนเนียง วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลควนเนียงจัดฝึกอบรม โครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะด้านกีฬาประเภทกีฬาฟุตซอล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะด้านกีฬา อีกทั้งเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์กับเด็กและเยาวชน ในเขตเทศบาลตำบลควนเนียง ณ สนามกีฬาฟุตซอลเทศบาลตำบลควนเนียง วันที่ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลควนเนียงจัดฝึกอบรมโครงการ ว่ายน้ำเป็นเล่นน้ำปลอดภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลักสูตรการว่ายน้ำขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรการว่ายน้ำสู่ความสำเร็จ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะด้านการว่ายน้ำ อีกทั้งเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์กับเด็กและเยาวชนในเขตเทศบาลตำบลควนเนียง ณ สระว่ายน้ำเทศบาลตำบลควนเนียง วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลควนเนียง จัดโครงการฝึกอบรมอาชีพ กลุ่มสตรี กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มเยาวชน และประชาชนทั่วไป ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลักสูตรการสานจากเส้นพลาสติก สำหรับโครงการดังกล่าว จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราชินีเทศบาลตำบลควนเนียง วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลควนเนียง ร่วมกันเพาะชำกล้าไม้ ต้นทองอุไร โดยวิธีปักชำกิ่ง เตรียมปลูก เพื่อเตรียมความพร้อมในการปรับปรุงพัฒนาเมืองให้มีความสวยงาม น่าอยู่ สะอาดและปลอดภัย รองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ซึ่งเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดสงขลา โดยจังหวัดสงขลาจะเป็นเจ้าภาพ ร่วมในการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกม ครั้งที่ สามสิบสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจังหวัดสงขลาได้กำหนดให้ปลูกต้นทองอุไรพร้อมกัน บริเวณถนนสายหลักและสายรอง ในช่วงเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลควนเนียง จัดโครงการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน ซึ่งเป็นการต่อยอดจากการศึกษาดูงาน โครงการพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการชุมชนที่ผ่านมา นำมาปฏิบัติให้เกิดประโยชน์กับชุมชน ซึ่งได้สาธิตวิธีการทำน้ำหมักจากพืชผักเหลือใช้ และการผสมดินปลูกพืชช่วงการเจริญเติบโต ณ ที่ทำการชุมชนที่ ห้า ชุมชนประชาบาลเทศบาลตำบลควนเนียง วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลควนเนียงลงพื้นที่มอบของยังชีพให้กับผู้ด้อยโอกาส ชุมชนที่ หนึ่งถึงห้า ตามโครงการปันรักนักควนเนียง เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคมในเขตเทศบาลตำบลควนเนียง วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลควนเนียงจัดกิจกรรมโครงการเพิ่มสมรรถนะความปลอดภัยบนท้องถนน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ เรื่องวินัยจราจร เป็นต้นแบบในการปฏิบัติตามกฎหมายจราจรอย่างถูกต้อง ลดการเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่ มีจิตสำนึกความปลอดภัย ณ บริเวณลานอเนกประสงค์ หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลควนเนียง วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลควนเนียงจัดโครงการรณรงค์ส่งเสริมการป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ สี่สิบสอง พรรษามหาราชินีเทศบาลตำบลควนเนียง วันที่ สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลควนเนียงร่วมกับคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ จัดกิจกรรมค่ายสัตวแพทย์อาสาครั้งที่ แปด พื้นที่เขตเทศบาลตำบลควนเนียง โดยให้บริการตรวจสุขภาพ การฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า หยอดยาเห็บ หมัด ยาถ่ายพยาธิให้กับสุนัขและแมว ลดปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าในช่วงหน้าร้อน ณ ลานอเนกประสงค์ หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลควนเนียง เทศบาลตำบลควนเนียงขอจบการรายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมโครงการต่างๆ ประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วพบกันใหม่ในเดือนถัดไป